และดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่า ซี สาม มาแล้วไม่น้อยกว่าสี่ปีเพราะฉะนั้นไอ้คนนี้เป็น ซี สาม มาแล้วสองปีหนึ่งเดือนเป็น ซี สี่ กี่ปี หนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนเห็นไหมครับไม่ต้องเป็น ซี สี่ ถึงสองปีถึงแม้จะไม่จบปริญญาโท ก็เป็นแค่หนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนเพราะเป็น ซี สาม มาสองปีหนึ่งเดือน นะครับมาเป็น ซี สี่ เพียงหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนนะครับใช้คุณบัตรข้อสอง แล้วมันจะมีข้อสองอย่างนี้ทุกงาน ทุกสายงานที่เขาไป สายหนึ่งสายสองมันก็มีนะ นะครับไอ้ข้อสองเนี่ย นะครับแต่เพียงแต่ว่าในข้อที่จริงเราไม่ค่อยมาใช้ข้อสองเราใช้ข้อหนึ่งข้อเดียวตะบันมาเรื่อยๆเลยคือเราไปสองปีสองปีสองปีตลอดไอ้ที่เสียไปขาดทุนไปเลื่อนช้าไปมันก็เสียไปนะครับไม่สามารถมาคืนได้จริงๆมันมีข้อสองที่เอามาคืนกันได้ตอนเป็น ซี สาม เป็นนานนะครับขึ้น ซี สี่ แล้วก็มาคืนได้หรือถ้าสายสองเป็น ซี สอง นานขึ้นเป็น ซี สาม แล้วตอนขึ้น ซี สี่ ก็เอามาคืนได้มันมีคุณสมบัติข้อสองอยู่เพียงแต่ไม่ได้เอามาใช้กันนะครับตรงนี้ตัวที่เป็นปัญหานะครับแต่เดี๋ยวคนมีปริญญาตรีจะได้ใจ นะครับบอกไม่เห็นก็เรียนปริญญาโทเลยเห็นว่าเป็น ซี สี่ ไม่ต้องถึงสองปีด้วยแต่อย่าลืมนะครับหลักเกณฑ์การเลื่อนระดับ นะครับสี่ขึ้นห้าเงินเดือนมันต้องแตะขั้นต่ำห้า คราวนี้เนี่ยคุณมีแต่วุฒิปริญญาตรีคุณเป็น ซี สาม สองปีตูมได้ขึ้นเป็น ซี สี่ นะครับพอเป็น ซี สี่ ไปกินเดือนขั้นต่ำ ซี สี่ จะขึ้น ซี ห้า ไอ้ขั้นต่ำ ซี สี่ คือขั้นต่ำ ซี ห้า มันต่างอยู่สี่ขั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเป็น ซี สี่ ถึงสองปีจริงก็จริงอยู่แต่ถ้าคุณเงินเดือนยังไม่ถึงขั้นต่ำ ซี ห้า ก็เป็น ซี ห้า ไม่ได้ ทั้งพวกไม่เรียนปริญญาตรีเนี่ยนะครับถ้าจะเป็น ซี สี่ แค่สองปีแล้วเป็น ซี ห้า ก็แสดงว่าต้องได้สองขั้น สองปีซ้อนถูกไหมทำได้ในสองขั้นสองปีซ้อน นะครับมันมีสูตรอยู่นะ เอาไว้กับสูตร ทำให้ได้ตรงนี้เป็น ซี ห้า ไวๆนะครับมีสูตรอยู่ นะสูตรง่ายๆด้วยไม่ยากนะครับก็เพราะว่าถ้าคนที่เรียนปริญญาโทใช่ไหมเรียนปริญญาโทเนี่ยเขาเลื่อนเร็วแล้ว ทั้งคนไม่คิดจะเรียนทำยังไงให้เลื่อนไว นะครับเอานอนหนูไล่นอนหนูทิ้งไป มันจะได้ไวเหมือนกับเขาเพราะเราไม่คิดจะเรียนก็ต้องไล่นอนหนูทิ้งไป เก็ตยัง ยังไม่เก็ตนะครับนอนหนูที่ไหนเราต้องทิ้งไป คุณสะกดคำว่าเรียนเด็กสระเอรอเรือสระอียอยักษ์นอนหนู นะแล้วไล่นอนหนูมันไปนะมันก็จะเหลือคำว่า เออมันถึงจะได้สองขั้นสองปีซ้อน นะครับแล้วคุณจะก้าวหน้าพร้อมๆกับพวกปริญญาโท นะครับตรงนั้นนะ โอเค ครับนี่คือเรื่องของปริญญาโทตัวเดียวนะนะครับผมยังไม่พูดหลักเกณฑ์การเลื่อนระดับเลยนะผมไม่พูดหรอกหลักเกณฑ์การเลื่อนระดับนะครับเพราะถ้าพูดเนี่ยผมจะใช้เวลาอยู่ประมาณยี่สิบนาที นะครับหลักเกณฑ์การเลื่อนระดับนะครับหรือถ้าจะพูดสั้นๆจริงๆแล้วการเลื่อนระดับเนี่ยนะครับที่เราเลื่อนผิดกันมาเนี่ยเพราะเราไปมัวท่องจำ ซี หนึ่ง จะไป ซี สอง มีเงื่อนไขไงสองจะไปสามยังไงสามจะไปสี่ยังไงสี่จะไปห้ายังไงเสร็จแล้วมาจำสายสองต่อสายสองสองไปสามยังไงสามไปสี่สี่ยังไงสี่ไปห้ายังไงห้าไปหกยังไง นะครับแค่นี้ไม่พอมาจำสายสามอีกสามไปสี่ยังไงสี่ไปห้ายังไงห้าไปหกยังไงหกไปเจ็ดยังไงเรามัวจำมันทุกอันไง ไอตอนเด็กๆอยู่มันจำไหวอยู่แต่พออายุมากแล้วยากก็เลขสามปุ๊บมันจำไม่ได้แล้วเนี้ย นะครับจริงๆมันมีหลักอยู่แค่สามหลัก ในเรื่องการเลื่อนระดับทุกสายงานใช้หลักเดียวกันในสามหลักนี้หลักเดียวกันหมดเลยเพราะถ้าจำสามหลักได้ นะครับคุณไม่ต้องไปจำทุกตัวเลยเนี่ยมันจะเลื่อนระดับเพื่ออะไรเอาสามหลักนี้ไปจับ นะครับสามหลักนี้คืออะไรนะครับนะก่อนจะเข้าใจสามหลักคุณก็ต้องรู้คำว่าในควบนอกควบก่อน นะครับของทุกสายว่ามันอยู่ช่วงไหนบ้าง อย่างสายหนึ่งเนี่ยในควบก็คือหนึ่งถึงสามสายสองก็สองถึงสี่สายสามก็สามถึงห้านี่คือในควบที่เหลือคือนอกควบหมด แล้วในควบเราก็แบ่งอีก มันมีในควบขั้นต้นกับในควบขั้นสูง หรือจะจำง่ายๆในควบขั้นต้นก็คือเรื่องระดับครั้งแรก ในควบขั้นสูงก็คือเรื่องระดับครั้งที่สองส่วนที่เหลือคือนอกควบ นะครับนี่ในสามหลักคือในควบคือเรื่องระดับครั้งแรกเรื่องระดับครั้งที่สองเรื่องระดับครั้งที่สามครั้งที่สามคือนอกควบไม่ว่าจะเลื่อนเป็น C อะไรมันก็คือนอกควบนะครับใช้สามหลักตรงนี้หลักที่หนึ่ง นะครับคนที่จะเลื่อนระดับได้ครั้งแรกครั้งแรกไม่ว่าสายไหนครั้งแรก นะครับมีเงื่อนไขอยู่เพียงตัวเดียว หลักที่หนึ่ง คือ ระยะเวลาบนตำแหน่งตามคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งจบเท่านั้นล่ะ นะครับนั่นคือเรื่องระดับครั้งแรกจะสายหนึ่งสายสองหรือสายสามก็แล้วแต่ เรื่องระดับครั้งที่สอง นะครับ คือหลักที่สอง หลักที่สองคืออะไร นะครับหลักที่สองมีเงื่อนไขสองตัวถ้าจะเลือกระดับครั้งที่สอง นะครับตัวแรกมีระยะเวลาตามคุณสมบัติของตำแหน่ง ตัวที่สองเงินเดือนแต่ขั้นต่ำขอดับกีเลื่อนขึ้น นะครับนี่คือหลักที่สองจะสายหนึ่งสายสองหรือสายสามถ้าเลื่อนครั้งที่สองต้องใช้หลักตรงนี้ นะครับหลักที่สามคือการเลื่อนรอบหลักพวกไม่ว่าสายไหน นะครับและก็ไม่ว่าจะเลื่อนเป็นสีอะไร นะครับการหลักที่สามเงื่อนไขสามตัว เห็นไหมหลักที่หนึ่งเรื่องแรกเงื่อนไขตัวเดียวนะครับหลักที่สองเรื่องที่สองเงื่อนไขสองตัวกลับมานะเรื่องที่สามนอกหลักพวกเงื่อนไขสามตัว สามตัวมีอะไรบ้าง หนึ่ง มีระยะเวลาตามคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคุณสมบัติตำแหน่งได้ สองมีระยะเวลาปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องตามคุณวุฒิ สามเงินเดือนปีงบประมาณที่แล้วและปีงบประมาณปัจจุบันต่ำกว่าขั้นต่ำของระดับที่จะเลื่อนขึ้นไม่เกินสองขั้น นะครับเงินเดือนไม่ต้องแตะต่ำกว่าไม่เกินสองขั้น นะครับเลื่อนได้ คุณก็ต้องไปดูว่าปีงบที่แล้วปีงบประมาณปัจจุบันต่ำกว่าตรงนี้ไม่เกินสองขั้นระดับที่เลื่อนขึ้นเท่านี้แหละครับ คือหลัก อย่าไปจำเงิน นะครับเพราะถ้าคุณจำตัวเงินเมื่อไหร่ไอ้เงินเดือนนะนะเดี๋ยวพอมันเปลี่ยนบัญชีเงินเดือนคุณก็หาไม่เจอ แต่ถ้าคุณจำหลักได้มันจะเปลี่ยนบัญชีเงินเดือนไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็แล้วแต่เอาหลักมาจับนะครับนับลงมาไม่เกินสองขั้นไม่เกินสองขั้นไม่เกินสองขั้นทุกครั้งคุณจะไล่ประวัติศาสตร์คุณได้จนถึงปัจจุบันและอนาคตคุณก็จะเห็นตรงนี้ถ้ายังอยู่ในระบบ C อยู่ นะครับ ส่วนถ้าออกนอกระบบ C เป็นแท่งคุณจะเห็นว่านะครับ เมื่อกี้นี้เนี่ยเราพูดถึงปริญญาโทนะฮะห้าจะขึ้นหกนะครับต้องทำงานที่ข้องหกปีหกลดเหลือสี่กรณีปริญญาโท ไอ้แท่งก็เหมือนกันระดับปฏิบัติการระดับปฏิบัติการจะขึ้นพิจารณาการระดับปฏิบัติการสูงสุดก็คือสี่ห้าขึ้นเป็นสี่หกมันก็เขียนสี่กับหกไว้เหมือนกัน นะครับคือระยะเวลามันไม่ได้เสียเปรียบกันเลยตรงนี้เพียงแต่เงื่อนไขอื่นเท่านั้นเองที่มันได้เสียเสียเปรียบกัน นะครับตรงนี้นะ นะครับมีคำถามถามไหม อย่าถามว่าปีที่แล้วคืออะไรนะ นะครับปีงบประมาณที่แล้วคุณก็ดูง่ายๆนะครับปีที่แล้วปีวันที่แล้วมีอย่างปีนี้ปีงบประมาณห้าสามปีงบประมาณที่แล้วปีอะไร ห้าสองนั่นแหละคือปีงบประมาณที่แล้ว นะครับปีงบประมาณที่แล้วมีกี่วันสามร้อยหกสิบห้าวัน นะครับวันใดวันหนึ่งคุณได้ตามเกณฑ์นี่โอเคเลยแต่เพื่อให้จำง่าย นะครับคุณไม่ต้องจำทั้งสามร้อยหกสิบห้าวันหรอกวิธีการดูดูง่ายๆดูระหว่างวันที่สามสิบกันยายนกับวันที่หนึ่งตุลา นะครับเพราะสามสิบกันยายนคือปีวันที่แล้วถูกไหมหนึ่งกันยายนคือปีวันปัจจุบันใช่ไหมคุณก็ดูสามสิบกันยายนเดือนเท่าไหร่หนึ่งตุลาเดือนเท่าไหร่เท่านั้นแหละ นะครับคุณก็จะเลื่อนได้แล้วในเรื่องของเงินเดือนนะครับตรงนี้นะ โอเคมีอะไรไหมที่ผมหลงลืม ไม่มีนะ ไม่มี เอาคำถาม ขอคำแนะนำนะครับพนักงานส่วนตำบลบรรจุระดับหนึ่งแต่พอเลื่อนระดับขึ้นระดับสอง ขอนายกประเมินเป็นตำแหน่งที่บรรจุจากระดับสองเช่นเจ้าที่การเงิน ขอเป็นเจ้าพนักงานการเงินจากตำแหน่งที่บรรจุระดับสองขอเลื่อนระดับสาม ขอนายกประเมิน เป็นตำแหน่งที่บรรจุจากระดับสามเช่นเจ้าพนักงานการเงินเป็นนักวิชาการเงิน ผู้ถามมีความเห็นว่าก้าวหน้าเร็วแต่ความสามารถไม่ค่อยมี ควรได้รับการอบรมด้วยอย่างนี้ นะครับไอ้หนึ่งถึงสองเนี่ยนะครับไม่มีปัญหาหรอกนะครับลักษณะงานใกล้เคียงกันทั้งกพมันยุบรวมไงไอ้หนึ่งกับสองมารวมกันซะ นะครับแต่ไอ้ตอนขึ้นสามเนี่ยมันไม่ใช่ขอนายกประเมินอย่างเดียวแล้วขึ้นสามได้ไม่ใช่ คนที่ขึ้นสามได้หนึ่งต้องสอบแข่งขันได้ หรือสอบคัดเลือกได้ อย่างใดอย่างหนึ่งก่อนการสอบมันก็ต้องคนที่มีความรู้ความสามารถสูงอยู่แล้วถึงจะสอบได้ ถ้าสอบก็ต้องไปอบรมอย่างที่ผมว่าคืออบรมอย่างน้อยสองเดือนอบรมเฉพาะทาง นะครับนั้นไม่น่าเป็นปัญหา นะครับสุดท้ายผมเออตอนนี้นึกออกไปอย่างหนึ่งนะครับที่ผมพูดไว้ทีแรก ในเรื่องของเงินเดือนที่จะรับเมื่อเลื่อนระดับแล้วนะครับ ไปสุดท้ายเลยขออนุญาตนะอย่าติดเลย นะครับอ่ะดูรูปนี้เงินเดือน ที่ได้รับเมื่อเลื่อนระดับแล้ว